รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวไป ด้วยใจที่ศรัทธา
Journey of Dream ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของเด็กๆ แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าความหวังและการให้คือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Journey of Dream ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความฝันและก็แรงบันดาลใจของเยาวชนทั่วประเทศไทยนะครับ โดยมีดรธนศักดิ์ วหาวิสาร และผมธีรพัฒน์อัครเสนีทำหน้าที่เป็นพิธีกรร่วมกันครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอะไรดีครับพี่ตี
วันนี้เราจะได้แสดงให้เห็นถึงว่าพลังแห่งความฝันของเด็กๆเนี่ยนะครับ จะช่วยขับเคลื่อนพวกเขาไปสู่อนาคตที่ดีได้อย่างไรครับ
ใช่เลยครับพี่ตีช่วงแรกนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมที่ทำให้น้องๆได้แสดงออกถึงความรู้สึกของเขานะครับ ที่เรียกว่าบอร์ดแห่งความสุขนะครับ
ครับ ผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้นะครับ มันเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นความคิด
อืม
แล้วก็แรงบันดาลใจเขา
ครับ
ว่าจะนำส่งเขาเนี่ยไปสู่ชีวิตในอนาคตเป็นอย่างไรหรือเขามีโอกาสที่จะส่งต่อให้คนอื่นได้อย่างไรครับ
อืม ครับถ้าเช่นนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับว่ากิจกรรมบอร์ดแห่งความสุขนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับการเดินทางในสัปดาห์นี้ของ Journey of Dreams เราจะพาคุณผู้ชมไปยังโรงเรียนวัดไผ่วง โรงเรียนประถมขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ที่นี่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้สำหรับเด็กๆในชุมชน แม้จะมีทรัพยากรที่จำกัด แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มของเด็กๆ ที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ กิจกรรมในวันนี้ของทางอิเดมิสึจะมอบรองเท้าคู่ใหม่และทุนการศึกษา เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กพร้อมกับกิจกรรมบอร์ดแห่งความสุข เพื่อให้เด็กๆได้สะท้อนความฝันและความต้องการของพวกเขาออกมาอย่างเต็มที่
ผอโรงเรียนวัดต้นทอง
สวัสดีครับ ครับครับ
แล้วก็ผอโรงเรียนไผ่วงครับวันนี้ดรธนศักดิ์วหาวิสารครับบริหารงานจังหวัดร่วมไทยครับ
สวัสดีครับ
ครับผอพูดถึงโรงเรียนวัดไผ่วงนะครับปกติมีการเรียนการสอนนักเรียนยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็โรงเรียนวัดไผ่วงนะคะ ก็ชื่อเต็มๆนะคะว่าโรงเรียนวัดไผ่วงศุกรเสพย์วิทยาคารนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ เราก็เปิดระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบ คนนะคะ
สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะที่ได้มา นั่งร่วมกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรสนุกสนุกทำกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่วยประสานงานในเรื่องของการให้ทางบริษัทมีได้รับเกียรติได้ มาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆนะครับ ก็ วันนี้ก็คงเป็นวันที่จะทำให้พวกเราที่เป็นผู้บริหาร บริษัทน้ำมันเนี่ยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
ผอรู้สึกยังไงบ้างกับกับการมาครั้งนี้ของ
อ๋อ ก็ดีใจนะคะที่ยังเห็นความสำคัญโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่โรงเรียนขนาดเล็กก็คือเด็กจะไม่สามารถไปเรียนที่อื่นได้นะคะ เพราะว่าฐานะยากจนนะคะ เพราะว่าเราไปเรียนที่อื่นเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางแล้วก็ค่าเทอมนะคะ แต่เรียนที่นี่ก็คือฟรีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่ยากจนนะคะ บางทีรองเท้านะคะ ถุงเท้าอ่ะมีอยู่คู่เดียวก็จะใส่ซ้ำมาทุกวันนะคะ ก็ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่ทางวิดีมิสึนะคะ ได้มามอบรองเท้ากับถุงเท้าให้กับทางโรงเรียนของเรานะคะ เด็กก็จะดีใจมากเลย เพราะว่าบางคนก็ไม่มีรองเท้าใส่นะคะ ก็จะใส่รองเท้าแตะมา แต่บางทีเราก็ไม่รู้จะทำไงนะคะ ก็ ก็ ก็บางทีก็ต้องอารมณ์อร่วย เพราะว่าบางทีเขาไม่มีเงินจริงๆนะคะ แล้วก็ ท่านนายกเขาก็จะหาทุนหาอะไรมาให้บ่อย บ่อยครั้งนะคะ ทั้งเรื่องอาหารแล้วก็เรื่อง ทุนการศึกษานะคะ ให้กับเด็กของเรา
รองเท้าคู่ใหม่ในวันนี้ไม่เพียงแค่เป็นของขวัญสำหรับการเดินทางของเด็กๆ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งกำลังใจที่ช่วยให้พวกเขามั่นใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกการสนับสนุนที่เด็กๆได้รับในวันนี้ คือพลังสำคัญที่จะเติมเต็มความฝัน และสร้างอนาคตที่สดใสให้กับพวกเขา และนั่นก็คือบรรยากาศในช่วงแรกที่โรงเรียนวัดไผ่วงนะครับ แต่ว่าอยากทราบครับพี่ติว่าที่มาที่ไปของการที่ทำไมถึงต้องเป็นการมอบรองเท้าครับ
ครับ ปีที่แล้วเนี่ยทางบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยนะครับครบรอบ ห้าสิบห้า ปี เราก็มีความคิดว่า เราจะทำอะไรดีให้กับ
อืม
ทางสังคม
ครับ
คืนสู่สังคมบ้างนะครับ ก็เลยเกิดโครงการที่เรียกว่าก้าวไปด้วยกันนะครับ
อืม
เรามองเห็นถึงภาระของผู้ปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนเนี่ยนะครับที่จะต้องมีโอกาสต้องซื้อรองเท้าใหม่ๆ
ครับ อืม
ให้กับเด็กเพราะเด็กโตเร็วมากนะครับแล้วก็เปลี่ยน
ครับ
รองเท้าตลอดเวลาเราก็เลยคิดว่ารองเท้าเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ
อืม
หลายๆคนเราจะเห็นว่า
เด็กๆเยาวชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ต่างจังหวัดเนี่ย ไม่มีรองเท้าใส่ก็มี
อืม
นะครับหรือว่าใส่แล้วแบบขาดขาดก็ ใส่ตามสภาพก็มีนะครับเราก็เลยคิดว่า
ครับ
ถ้าเราช่วยให้เขา อำนวยความสะดวกสบาย
อืม
แล้วก็มีความสุขกับการเดินไปเรียน
ครับ
นะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการนำรองเท้านี่แหละครับไปมอบให้กับเด็กๆครับ
ครับ โอ้ ก็เรียกว่าได้ทั้งการ เอ่อ ป้องกันเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการสร้างความมั่นใจในการเริ่มต้นก้าวแรกในการออกเดินด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นึงครับคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมบอร์ดแห่งความสุขนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยมีความฝันเป็นของตัวเองอย่างไรกันบ้างใช่ไหมครับพี่ตี
ครับกิจกรรมเนี่ยนะครับไม่เพียงให้เด็กๆเนี่ยได้เขียนความฝัน
ครับ
ลงบนกระดาษโพสต์อิทนะครับแล้วก็แปะลงบนบอร์ดนะครับ
อืม ครับ
แต่ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาให้เขากล้าที่จะแสดงออก
อืม
ให้เขากล้าที่จะพูด
ครับ
ความในใจของเขาออกมา
อืม
แล้วก็ เราก็ได้เชิญบางคนเนี่ยออกมาพูด
ครับ โอ้
เล่าให้พวกเราฟังด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมครับว่าน้องๆแต่ละคนมีความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยวเรามีกิจกรรมสนุกๆให้น้องๆทำกันนะครับ เราจะมีกระดาษให้นะ แล้วก็ให้ทุกคนเขียน ว่า อะไรที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดนะ เราอยากได้อะไร แล้วสิ่งนั้นเนี่ยทำให้เรามีความสุขที่สุดนะครับเดี๋ยวเขียนกันลงไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
กิจกรรมที่เรียกว่าบอร์ดแห่งความสุข เปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความฝันและความต้องการของพวกเขา ผ่านกระดาษโน้ตและแปะลงบนบอร์ด เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเด็กแต่ละคนมีความหวัง ความฝัน และต้องการความสนับสนุนด้านใดบ้าง
เขียนเลยค่ะเออเขียนเลยเขียนเยอะๆเลยอยากได้อะไรเขียนให้หมด
นี่บอกคุณลุงดิอันนี้รูปอะไร
รูปอะไรคะเนี่ย
อันเนี้ยเมื่อกี้ที่เราคุยกันอะอะไรนะ โดนัท
อ๋อโดนัทเหรอคะโดนัทต้องมีรูตรงกลางหรือเปล่า อ่าโดนัทมีรูตรงกลางก็เขียนรูตรงกลางไว้ด้วยเขียนกลมๆเป็นตรงกลางเป็นรูด้วย
นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการ Journey of Dreams เราดำเนินโครงการ แบบนี้ทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้มาที่จังหวัดอ่างทองยินดีมาก น้องๆบางคนก็ยังเขียนไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพออ่านออกแล้วนะ ว่าอยากจะได้อะไร อยากจะในอนาคตเติบโตไปเป็นอะไรนะครับ พี่ตีเป็นไงบ้างครับ
กำลัง
ความฝันของแต่ละคน
น่าทึ่งมากครับน่าทึ่งมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตน้องๆนะครับ ขออนุญาตอ่านชื่อก่อน ใครชื่อกรีนยกมือขึ้น ใครชื่อกรีนยกมือขึ้นเชิญข้างหน้านิดนึงค่ะ
กรีนกรีนเชิญข้างหน้าเลย
ใครชื่อกนกทิพย์
กนกทิพย์ครับเชิญกนกทิพย์
มีทั้งหมดหกคนตอนนี้ยืนใกล้ๆตรงนี้หน่อยค่ะตรงนี้ก่อน
ตอนนี้ห้าหกคนพอดีอ้าว
หกคนยืนยืนเข้ามาเรียงกัน
คิดไปเลย
ขอคุยก่อนขอคุย
มา
ทีละคน นะ เอ่อหนูชื่อ ชื่อกรีน บอกเลยบอกเพื่อนๆบอกเอ่อพี่ๆเขาทำไมหนูอยากเป็นครู
อยากสอนนักเรียน
อยากสอนนักเรียนนะคะอยากให้ความรู้นักเรียนใช่ไหมคะอ่ะ
อ่า ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สิริพรมาแล้ว
มาลูก
อ่ะบอกเลยทำไมอยากเป็นครู
มามามาอยู่
อยากให้ความรู้แก่นักเรียน
พูดนับอยู่
อยากให้ความรู้แก่นักเรียนโอเค หนูเรียนเก่งไหม
ได้ค่ะ
พอได้แล้วในวิชาอะไรชอบมากที่สุด
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เหรอคะโอเคอ่ะกลับไปยืนก่อน
อ่า
อยากเป็นอะไร อยากเป็นครูอยากสอนวิชาอะไรคะ
อยากสอนวิชาอังกฤษกับภาษาไทย
อังกฤษภาษาไทย
อืม
แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหม
Hello, excuse me, may I introduce myself? My name is กนกพรพึ่งแก้ว I am a student. I study at Wat Thong School.
โอ้โหเก่งมากเก่งมากโอ้โห
ว้าว สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดคนนี้
ทำไมหนูอยากเป็นครูบอกนิดนึง
ให้ความรู้แก่นักเรียนค่ะ
หนูนอกจากสอนนักเรียนแล้วเนี่ยหนูเห็นครูที่สอนหนูเนี่ย ครูก็สอนอะไรอีกบ้างนอกจากสอนความรู้
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
อืม
อ๋อสอนวิธีการใช้ชีวิตถูกไหมห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมคะ แล้วสอนอะไรอีกไหมคะ
สอนเกี่ยวกับความรักพ่อแม่ให้มาก ห้ามเถียงพ่อแม่ค่ะ
โอเคแสดงว่าครูเนี่ยต้องสอนนักเรียนเนี่ยมากกว่าความรู้ถูกไหม สอนให้เด็กรู้จักการใช้ชีวิตรู้จักให้เด็ก ระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ถูกไหมคะ นะคะทางบริษัทมีทุนการศึกษาให้นะคะหนูเอาไปใช้ หาความรู้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
เสียงของเด็กๆคือการสะท้อนให้เห็นถึงความคิด ความฝัน และความต้องการของตัวเอง และยังช่วยให้ผู้ใหญ่ได้เข้าใจว่า การสนับสนุนและการให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเติมเต็มอนาคตของพวกเขา นี่เป็นเพียงช่วงแรกของกิจกรรมเท่านั้น ในช่วงต่อไปเราจะได้เห็นว่ากิจกรรมนี้สะท้อนความรู้สึกที่เด็กทุกคนต่างโหยหาได้อย่างไรบ้าง
แล้ววันนี้ได้ค่าขนมทุนการศึกษาไปนี่จะไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็พวกของใช้ที่จำเป็น
อ๋ออ๋อเก่งมากเก่งมาก
ถือเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะครับพี่ตีที่ได้เห็นว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาฝันหรือว่าเขาอยากได้อะไรที่มันมันแตกต่างกันมากนะครับ
ครับ ใช่ครับคุณเดือก็อย่างที่บอกนะครับว่าบอร์ดแห่งความสุขเนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นว่าเด็กๆและแต่ละคนนั้นเนี่ยนะครับเขามีความรู้สึกลึกๆภายในตัวเขาเองยังไงครับ
อืม อืมก็เหมือนกับเป็นเป็นเอ่อกุศโลบายในการที่จะให้เด็กๆทั้งหลายเหล่านี้ได้บอกความรู้สึกภายในแล้วก็เหมือนกับ
ครับ
ได้ได้ได้รู้ว่าตัวเองได้ฝันหรือว่าอยากจะได้อะไรจริงๆจัง
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฝันที่เขาอยากเป็น
ๆครับ
หรืออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยนะครับก็ได้แสดงออกในสิ่งพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
เขาได้เขียนได้พูดถึงความฝันเขานะครับความรู้สึกของเขา
อืม ครับ
มันเหมือนกับการเปิดใจเขานะครับ
เออ
เปิดใจให้พวกเขาได้ได้สะท้อนสิ่งที่ยังอยู่ในใจเขาและเขาไม่มีโอกาสได้พูดออกมา
ครับ
ครั้งนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีแล้วเขาจะพยายามทำให้พวกเราเนี่ยแหละครับหรือผู้ใหญ่เข้าใจจริงๆว่าเขาต้องการอะไร
อืม ครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามตัวอย่างน้องๆที่มีความฝันที่น่าสนใจกันต่อครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ก็เป็นช่วงที่เราได้ดูกิจกรรมบอร์ดแห่งความสุขไปแล้วพี่ติครับจะถามพี่ตินิดนึงว่ามีวิธีการเลือกวิธีการคัดข้อความของน้องๆยังไงบ้างครับ
อ่าใช่ครับ คือทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับนึกว่าจะไว้ติดให้ดูแต่พอทีมงานบอกว่าไหนๆเลือกมาแล้วนะครับลองดูที่ว่ามีอะไรที่ประทับใจบ้าง แล้วก็ดูก็เห็นเด็กน้องๆเนี่ย
ครับ
อยากเป็นครูหลายคนเลย
อืม อืม
ก็เลยเชิญน้องๆเนี่ยมาถาม ว่าทำไมอยากเป็นครู แล้วก็อยากเป็นครูสาขาไหนนะครับ
อืม
ก็น้องก็ได้แสดงความสามารถอย่างเช่นคนที่บอกว่าอยากเป็นครูภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
ก็เลยขอให้เขาลองพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยสิเขาก็แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
ซึ่งน่าน่าทึ่งมากนะครับกับ
ครับ
เด็กที่อยู่ในโรงเรียน
ครับ
ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเขาจะสามารถแสดงออกแล้วก็พูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเขาเนี่ย
อืม
ได้ดีระดับนั้นนะครับ
ครับ ก็มีบางคนด้วยนะครับที่ว่ามีเป็นเอ่อบอร์ดที่แสดงให้เห็นความซึ้งใจกับผู้ปกครองมาก
ใช่ครับก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับที่ เราถามว่าเขาอยากได้อะไร
อืม
นะครับ เขาก็เขียนมาซึ่งซึ่งก็เป็นความคิดที่แปลกมาก
ครับ
เขาบอกว่าอยากเล่นกับพ่อแม่
อ๋อ
มันก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม
ครับ
พอเรียกน้องออกมาอยากทราบถึงความเหตุผลของเขา
อา
นะครับ ก็กลายเป็นว่าเราก็คิดว่าเขาคงไม่มีเวลา เนื่องจากพ่อแม่ไปทำไร่ไถนาอะไร
อืม
นะครับ ก็ปรากฏว่าเอ่อเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
ครับ
ก็เลยอยากมีโอกาสได้เล่นกับพ่อแม่
อืม
นะครับ แล้วเราก็เลยเปลี่ยนเรื่องนิดหนึ่ง
ครับ
พอถามเขากลับว่าอ่ะไม่เอาถ้าไม่เอาเรื่องนี้จะเอาแบบแบบไหน
ครับ
ก็น้องเขาก็บอกว่าอยากเห็นพ่อแม่มีความสุข
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความตั้งใจและเป็นจุดที่เราเรียกได้ว่าน่าทึ่งมาก
ครับ
สำหรับน้องที่มีความคิด
อืม
นะครับ น้องระดับประถมนี่แหละ
ครับ
แต่มีความคิดในเรื่องของการให้
อืม
ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันเกินคาด
ครับ
นะครับในเรื่องนี้
ครับ เอาละครับ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพแห่งความประทับใจครั้งนี้กันครับ จากข้อความมากมายบนบอร์ดแห่งความสุข มีหนึ่งข้อความที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุด เป็นข้อความของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เขียนถึงความฝันของเธอว่า อยากให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน ความฝันของเธอไม่ใช่สิ่งของ หรือสิ่งที่จับต้องได้ แต่เป็นความต้องการที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและความหวัง ที่อยากเห็นครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง
ใครชื่อต้นหอมยกมือขึ้น
มาเลย
มาหน่อยมาเร็วใครชื่อต้นหอม
ต้นหอม
อยู่ไหนคะมาเลยมาหนูพูดกับเพื่อนๆให้ชัดหนูเอ่อน้องต้นหอมเขียนว่าอะไรคะ
อยากเล่นกับพ่อแม่
ทำไมหนูถึงเขียนว่าอยากเล่นกับพ่อแม่คะ
พ่อแม่หนูไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อยากเล่นกับพ่อแม่ด้วยกันสองท่านนะคะหนูอยากได้อะไรนอกเหนือจากนี้หนูบอกลุงไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้เอาเป็นแบบอย่างรองลงมา
อยากให้พ่อแม่มีความสุข
อยากให้พ่อแม่มีความสุขสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆแล้วหนูจะทำยังไงให้พ่อแม่มีความสุขคะ
ก็จะเลี้ยงดูพ่อแม่ที่เขาดู
หนูจะเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะเพราะฉะนั้นหนูโตมาหนูอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไรถึงจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ไหนบอกสิครับ อยากเป็นหมอที่บ้านหนูใช้คอมพิวเตอร์หาความรู้ไหม นะ หนูไม่มีคอมพิวเตอร์เดี๋ยวทางทีมงานจัดคอมพิวเตอร์ส่งให้ที่บ้านหนู นะครับ นะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยอ่ะ
นะครับ ไปนั่งได้ขอบคุณมากสุดยอดครับ
ความฝันของน้องนันนภัทรอาจดูเรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง เพราะสะท้อนถึงความสำคัญของครอบครัว ที่เธออยากเห็นกลับมาเป็นเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนนภัส มาเอก อยู่ประถมศึกษาปีที่ห้า อยู่โรงเรียนวัดไผ่วงศุกรเสพย์วิทยาคาร ขอขอบคุณบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ที่มามอบคอมพิวเตอร์ หนูจะนำคอมพิวเตอร์ไป ใช้ให้เกิดประโยชน์ จะตั้งใจเรียน ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นภาพที่สร้างความซึ้ง จนทำให้ทีมงานหลายๆคนเนี่ยแอบปาดน้ำตาเลยนะครับพี่ตีครับ
ใช่ครับ ก็เห็นเลยนะครับว่า หลายคนเนี่ยประทับใจนะครับ
ครับ อืม
รวมถึง มีความเห็นอกเห็นใจ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าก็ได้แสดงออกนะครับและพวกเราก็ได้ตอบแทน
ครับ อืม
ในสิ่งตรงนี้นะครับ
ครับ เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆกันดีกว่านะครับว่าฝันเล็กๆเหล่านี้นะครับ
ใช่ครับ
หวังว่าต่อไปจะเติบใหญ่กลายเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า
ครับ
นะครับ
ครับ
เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ด้วยใจที่ศรัทธา หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ